มาบ้านเจ้ากันถือไอเดียมาถือไม่ได้เองกับมาถือ แม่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  คนละชุดละชุดประบาทซ่องคนละซ่อง เออนั่นละ พ่อมันกับมาเอาอีกชุดนี้ล่ะ ซ่องคนละซ่องลูก พ่อ
ไปได้จะได้ลูก
คนละองค์ละองค์ละลูก ต่อกันไปได้ลูกต่อกันไปได้สร้างไปเออ คนละองค์ละองค์
คนเช่าจ้ะ ทำบุญเช้า ไปทำไมไปถวาย ไปถวาย
เตรียมน้ำยาได้แล้วจะเฮ็ดหยังกันแม่ เตรียมน้ำก่อนแม่
ตรวจน้ำแม่ลูกหยาดน้ำแม่หยาดน้ำแม่มาก
อย่าเด้ออย่าโยมเลยบอกไปเลย บอกดีแห้งสิล่ะเรื่องสถาน
เออ
จะได้ยินชัดนะ จับน้ำกันเลยจับจับ
ยะถา วาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สุขีติโย วิวั วัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโกภวะอภิวันทนาสี เลสนิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ
แม่นอยู่แม่นอยู่
ธรรมา
แดดแจ้งแจ้ง
วัฏ
แดดคัก
ันติอายุวันโน สุขัง พลัง
สาธุ
วันวัฏโก ทิ วัฏโก ยสวัฏโก พลวัฏโก วันวัฏโก สุขวัฏโก โหตุสัพพะ ทุกขโรคพยาเวลาโสกาสันตุจุปัทวาอเน กา อันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทิทานังลาภังโส ทิทพยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโส ทิภ วันตุเต โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโน
เออจ้ะหนาวค่ะแค่นอกนี่นะ
เอ วัง ตวังวิชโย โห
เอาปลั๊กไฟยังยังอยู่ไก่น้ำเลยมันเอายังมันปิดไว้
หิชยา สุชยมังคะเลอปลาชิตบัลลังเกสีเสสทวิโภคะเลอภิเส
แล้วบนแม่มาวะเนี่ยเอามาตั้งกี่อาจารย์มาเห็นมา
เก สัพพพุทธานัง
เอามาตั้งกี่จังไงเลยเนี่ย
อาคัมปันโตปโมทติสุนังคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโน
พอแล้วปูมันหนาวมันหนาวพอแล้ว
สุโม โต จะสุเย
มันหนาวพอแล้ว
ทังพระมจาริโสปะทังทินังกายกรรมัง
เอาจนเปียกมันยอดเลย ไปใส่ไอ้ไทยน้ำแน่ไอ้ไทยบ่เคยถือจักเทื่อ
วาจา กรรมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวานลพันตเต ปะทักขิเน
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เอาเรียบร้อยออกไปกินข้าว